หมู่บ้านนาโกโร่เป็นหมู่บ้านห่างไกลที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาบนเกาะชิโกกุ ซึ่งที่นี่เป็นเกาะขนาดเล็กที่สุดในบรรดาสี่เกาะหลักของประเทศญี่ปุ่น มีผู้คนเพียงไม่กี่คนอาศัยอยู่ที่นั่น ที่หมู่บ้านนาโกโร่ทุกหนแห่งจะเต็มไปด้วยตุ๊กตาขนาดเท่าคนจริง ตุ๊กตาแต่ละตัวต่างเป็นตัวแทนของผู้ที่เคยอาศัยอยู่บนเกาะแห่งนี้ ซึ่งภายหลังก็ได้อพยพไปทำงานในเมืองใหญ่กันหมด อายาโนะ ซึกิมิ หญิงวัย หกสิบสี่ ปี เป็นคนของท้องถิ่นแห่งนี้โดยแท้ เธออาศัยอยู่ที่นาโกโร่มาตั้งแต่เกิด และเธอก็เคยเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้จากบ้านเกิดไปทำงานอยู่ในเมืองใหญ่ ซึกิมิแต่งงานมีครอบครัวแล้ว โดยทั้งสามีและลูกสาวอาศัยอยู่ที่โอซาก้า ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบเอ็ด ปีก่อน ซึกิมิได้กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดและได้เห็นหมู่บ้านของตนที่เมื่อครั้งอดีตเคยมีความคึกคักมีชีวิตชีวา แต่ต้องกลายมาเป็นเมืองร้างโดยมีประชากรเหลือเพียง สามสิบเจ็ด คนเท่านั้น เธอจึงตัดสินใจที่จะย้ายกลับมาอาศัยอยู่กับพ่อชราวัย แปดสิบสาม ปีที่บ้านเดิมของครอบครัว ซึกิมิเล่าถึงสมัยยังเป็นเด็กว่า ที่หมู่บ้านแห่งนี้เคยเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่เจริญรุ่งเรือง มีเขื่อน มีบริษัท และมีผู้คนหลายร้อยชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันที่นี่ แต่เมื่อโรงงานที่มีอยู่เพียงแห่งเดียวนั้นปิดตัวลง หมู่บ้านเล็กๆ ก็เสมือนขาดแรงขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ ผู้คนจึงทยอยกันเดินทางไปแสวงหาชีวิตที่ดีกว่าในเมืองใหญ่ ทำให้หมู่บ้านเงียบเหงาขึ้นทุกวัน โรงเรียนถูกปิด สองฝั่งถนนร้างผู้คน ความเหงาผลักดันให้เธอตัดเย็บตุ๊กตาขึ้นมาจากความทรงจำ เสมือนเป็นตัวแทนของคนที่ตนได้เคยพบเห็น และครั้งหนึ่ง พวกเขาเคยได้อาศัยอยู่ในชุมชนแห่งนี้ เธอบังเกิดความคิดนี้ขึ้นมา หลังจากประดิษฐ์หุ่นไล่กา เพื่อไม่ให้มากินพืชผลในสวน เหมือนที่พ่อของเธอได้เคยทำมาก่อน ตุ๊กตาเย็บด้วยมือมีขนาดเท่าคนจริง ทำขึ้นมาจากฟาง ผ้า และเสื้อผ้าเก่า เช่นเดียวกับหุ่นไล่กา เธอจะทำตุ๊กตาตัวใหม่ ขึ้นมาทดแทนตัวเก่าที่ทรุดโทรมอยู่ตลอดเวลา ซึ่งนี่ก็เป็นการช่วยเยียวยาความเหงา และช่วยฟื้นคืนสีสัน นำความมีชีวิตชีวา ให้กลับมาสู่หมู่บ้านนาโกโร่อีกครั้ง เมื่อตัดเย็บตุ๊กตาเสร็จแต่ละตัว เธอจะออกเดินไปรอบๆหมู่บ้าน แล้วตั้งวางตุ๊กตาไว้ตามอาคารบ้านเรือน แทนชาวบ้านแต่ละคนที่ได้เคยแวะเวียนมาบ่อยๆ ตุ๊กตาเหล่านี้มีทั้งที่กำลังนั่งเล่น หรือกำลังนอนอยู่ในบ้าน เดินอยู่บนท้องถนน แม้กระทั่งตุ๊กตาที่ทำงานในสวนไร่นา ขับรถ ตกปลา หรือตุ๊กตาที่อยู่ในโรงเรียน ก็จะมีครูและเด็กหลายสิบคน นอกจากนี้ยังมีตุ๊กตาแทนผู้คนในหลายอิริยาบถ หรือทำกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย เมื่อเวลาผ่านไปนานนับสิบปี หมู่บ้านนาโกโร่มีตุ๊กตาประมาณ สามร้อยห้าสิบ ตัว กระจายไปทั่วทั้งหุบเขา กลายเป็นภาพแปลกตาที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี ความน่าสนใจของที่นี่ได้ทำให้ ฟริต ชูแมน นักหนังสือพิมพ์และช่างภาพ ได้เข้ามาถ่ายทำสารคดีนำไปเผยแพร่ชุด หุบเขาตุ๊กตา เป็นสารคดีสำรวจ เมืองที่เต็มไปด้วยตุ๊กตาทำด้วยมือ จากฝีมือของหญิงวัยกลางคนชาวญี่ปุ่น ที่ใช้ความรักและได้ทุ่มเทเวลาในการทำตุ๊กตาจำนวนมาก เพื่อถ่ายทอดความทรงจำในอดีตทั้งหมดที่มีต่อผู้คนและเมืองที่เธอรัก ซึกิมิพยายามรักษาประวัติศาสตร์ของหมู่บ้าน และเก็บความทรงจำของผู้คนที่มีชีวิตอยู่จริง ผ่านทางตุ๊กตาเหล่านั้น บ้างก็เป็นตัวแทนของผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือบ้างก็เป็นตัวแทนของคนในหมู่บ้าน ที่ได้อพยพเข้าไปทำงานในเมืองใหญ่ เธอทำตุ๊กตาที่เหมือนคนจริงๆ แสดงอารมณ์ความรู้สึก และรอยยิ้มบนใบหน้าเหมือนกับคนที่เธอเคยรู้จัก ทุกอย่างจะจัดวางให้กลมกลืนไปกับทัศนียภาพของธรรมชาติแวดล้อม ทั้งหมดก็เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้ จากยุคอดีตได้เป็นอย่างดี ซึกิมิกล่าวว่า การแสดงออกทางสีหน้า เป็นส่วนที่ยากที่สุดในการทำตุ๊กตา ซึ่งดูเหมือนว่าเธอจะทำตุ๊กตาคุณยายได้อย่างชำนาญที่สุด และดูสวยงามมากกว่าแบบอื่นๆ นอกจากนี้ เธอยังได้ทำตุ๊กตาของตัวเองเอาไว้อีกด้วย โดยตุ๊กตาแทนตัวเธอนั้นจะนั่งอยู่ข้างตอไม้นอกบ้าน ดวงตาปิดสนิท ดูเหมือนว่าตุ๊กตาตัวแทนของเธอนั้นจะมีความสุขกับการได้งีบหลับเงียบๆภายในสวนของเธอเอง จนถึงขณะนี้ อายาโนะ ซึกิมิ มีความสุขอยู่กับหมู่บ้านตุ๊กตาที่นาโกโร่ และเธอก็ไม่มีความคิดที่จะย้ายถิ่นฐานไปไหนอีกแล้ว ซึ่งนั่นก็ทำให้ นับวันในเมืองแห่งนี้ก็จะยิ่งมีตุ๊กตาเพิ่มจำนวนมากขึ้นไปเรื่อยๆ